สวัสดีครับ เห็นเขาใช้ไฟสว่าง เวลาเกี่ยวข้าวกัน เวลาไถนากัน ก็เลยลองสั่งมา เอามาใช้กับรถเจ้าเบนเทนรถสไลด์นะครับ เพราะว่าเวลาสไลด์ขึ้นสไลด์ลงตอนกลางคืนมันมืดข้างหลังไม่เห็น ก็เลยลองสั่งมาดู แกะดูกันครับพร้อมกันเลยมาส่งเมื่อกี้นี่ ผมก็อยากดูเหมือนกันแหละว่ามันจะสว่างมากเหมือนอย่างเขาว่าหรือเปล่า เขาบอกว่าสว่างมากเลยนะรุ่นเนี้ย จะเอาไว้ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าจะเอาไว้ตรงไหน จะแปลงยังไง ก็คงจะไม่พ้นร้านเขาแหละ ร้านเลดให้เขาทำขาให้ น่าจะสวมตรงนี้ ติดอะไรเนาะ มันมีหุ้มอีกหุ้มแล้วก็หุ้มอีกหุ้มหนึ่ง
โอ้
ตายแล้ว ใจมาแกะดูใจ แกะดู เอาแกะออก
ซื้อหยังมาเหรอ
ไฟเอามาใส่น้ำรถสไลด์มันคือมันมืด แกะให้ดูกันอย่างนี้เลยเพราะว่าหลายคนอาจจะบอกว่า ไม่ได้แกะไม่ได้เห็นตอนแกะ สั่งมาจริงหรือเปล่า ไม่มีใครจ้างรีวิวนะครับคลิปนี้ ลองรีวิวดูแล้วก็จะไม่บอกด้วยว่าซื้อมาจากไหน จะลองให้ดูก่อนของดีแล้วค่อยบอกต่อเอาดึงออก เขาบอกว่าสว่างมากนะครับ โอ้
มันคือไฟ
มันหนักนะ
ที่ว่าคือไฟกู้ภัยเต็มเทิงหัวเลย
หนักนะ น่าจะเป็นของแท้อยู่ถ้ามันหนักข้างหลังนั่นน่าจะเป็นมิเนียม ยาวประมาณ เมตร 10เราไปดูกันว่าเราจะไปติดตรงไหน ผมจะติดให้มันได้ทั้งข้างหน้าข้างหลัง จะทำขาเป็นแบบว่า ทำขาอยู่ตรงกลางให้มันสวิงไปทางหน้าก็ได้แล้วก็หมุนหลอดแล้วก็สวิงมาข้างหลังก็ได้ แล้วก็หมุนหลอดอย่างนี้ดีไหม ให้มันสวิงใช้ได้ทั้งสองข้าง ทำเป็นขา จะอธิบายยังไงอะ ทุกคนเข้าใจไหมว่าสมมตินี่เป็นหัวเก๋งนะเป็นหัวเก๋ง อันนี้ฝั่งหน้าอันนี้ฝั่งหลัง ผมก็จะทำขาไว้ตรงกลางเนี่ย ทำไว้ตรงกลาง ขายึดไว้ตรงกลางแล้วก็เป็นเหล็กโค้งไปอีกฝั่งหนึ่ง สามารถสวิงมาปุ๊บแล้วก็หมุนหลอด นี่ มาใช้ข้างหน้า แล้วก็สวิงปุ๊บมาอีก หมุนหลอด มาใช้ข้างหลัง ได้ไหม แต่มันมีขาจับแค่ข้างเดียว ถ้าเกิดมาใช้ฝั่งนี้ก็ต้องห้อยลง มาใส่ฝั่งนี้ก็ต้องตั้งขึ้น อย่างนี้ไหม เดี๋ยวขึ้นไปดูว่าจะเอาติดตรงไหน หลายคนอาจจะใช้แล้วนะครับลองคอมเมนต์หน่อยว่าใช้ดีไหมมันจะมีรุ่น สว่างมากกับสว่างน้อย ผมซื้อมาในราคา 1,280 บาท แล้วว่าผมจะติดตรงนี้ไปเลยเนี่ย นี่ ติดตรงนี้เลยให้มัน อยู่ตรงนี้เลยไม่ต้องย้ายไปไหน ดีไหม นี่ ก็ให้มันอยู่ตรงนี้ไปเลย แตกถ้าแบบตกลงมา นี่ คือเวลาเราใช้งานอ่ะเวลาตอนกลางคืนมันไม่เห็นอะไรเลยข้างหลังมันมืดไปหมด ไฟอันนี้ก็ไม่เห็นนะไม่เห็นหรอก มันก็ช่วยได้เวลาถอยนิดหน่อย แต่ไฟเนี่ยจะช่วยได้ หรือว่าเราจะติดตรงนี้ นี่ ถ้าตรงนี้ก็ work นะมันสูง มันก็จะช่วยในการส่องลงข้างล่างได้ดี นะครับ เนี่ยถ้าทำเป็นคานอย่างผมว่าเนี่ยใช้ข้างบนนี่จะได้สองฝั่งเลย ใช้ไปข้างหน้าก็ได้มาข้างหลังก็ได้ แล้วผมต้องไปปรึกษา ช่างก่อน ให้ช่างอาร์มทำเป็น ราวเหล็กแล้วก็หมุนไปหมุนมาได้ ให้เขาทำให้ออกแบบให้ สายไฟก็ดึงขึ้นมาเป็นสายสวิตช์ ไปเดินไฟขึ้นมาเป็นสวิตช์นะครับ ก็คือมันต้องมีแหละ เพราะว่ามันมืดจริงๆตอนกลางคืนมันลำบาก วันนั้นผมไปเอารถที่นครสวรรค์ ไปเอาไม่ใช่ไปเอารถไปเอาเครื่องอัดฟางที่นครสวรรค์โอ้ยมืดมากเลยวันนั้นอ่ะบ้านเขาก็ไม่มีไฟด้วย ผมเลยอยากได้ผมเลยคิดว่าเอ้ยมันแพงแค่ไหนไอ้ไฟเส้นแค่นี้เอง มันแพงแค่ไหนวะ เลยเข้าไปดูรีวิวในเพจในอะไรใน คือซื้อของอ่ะถ้าซื้อใน Shopee อาจจะได้ของปลอมนะ เหมือนคนไปซื้อแอร์ไฟฟ้า ซื้อใน Shopee ซื้อใน Lazada ได้ของไม่ครบได้ของปลอม <laughs> ผมก็บอกแล้วของผมมันอาจจะแพงหน่อยแต่มันครบ เนี่ยไปซื้อมาตู้ข้างหลังมีแต่คอม แล้วก็มีคอมมีอุปกรณ์แต่ไม่มีเคสไม่มีเคสแดงๆนี่ไม่มี โทรมาถามผมว่าพี่เฉพาะเคสพี่ขายไหม ผมบอกผมขายทั้งชุดครับผม ผมไม่ได้ขายเฉพาะ อันใดอันหนึ่ง เนี่ยผมสั่งมาเรื่อยๆนะ ก็ได้ขายเรื่อยๆอยู่นะครับตอนนี้ลงราคาแล้ว ลงราคาเหลือ 15,500 บาทครับ นี่สั่งมาอีก2ชุดครับนี่ ชุดนั้นขายไปหมดแล้วอันนี้สั่งมาใหม่นะครับ ชุดหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้สั่งมาได้เกือบ2 อาทิตย์แล้วมั้งนี่ยังไม่ได้รีวิวเลย นี่24 โวลต์นะครับใครสนใจ สั่งได้เลย นี่ก็คลังอะไร คลังแสง คนที่ชอบจริงๆนะครับถึงจะรู้ว่าการสะสมของพวกนี้มันเป็น ความรู้สึกข้างในใจนะมันเป็นความสดชื่นเวลาเราเดินเข้ามาเห็นของที่เราสะสมเอาไว้เนี่ยมันรู้สึกดีใจมันรู้สึกว่าทำงานมาเหนื่อยๆแล้วมันหายเหนื่อย มันสวยอ่ะมันหายากอ่ะ rare item มันอาจจะไม่ใช่มือหนึ่งแพงๆเนี่ยแต่ว่ามันหายากเวลาไปเดินเซียงกงนะแล้วได้มาอยู่อย่างเงี้ยมันก็ สดชื่นอยู่นะดีใจอยู่ อย่างบันไดฮีโน่นี่ก็มีครับ2ชุดเลย ผมจะเอาใส่ S700 ผมเนี่ย บันไดที่มันมีอย่างนี้ด้วย ข้างล่างก็ใช่ครับ2ตัว2ชุดเลย นี่นะครับ การสะสม นอกนั้นก็จะเป็นพวกของลื้อถอดออกจากรถ ผมจะหาที่ห้อยเป็นห้องของมันอ่ะเป็นห้องแล้วก็ทำอยู่เดี๋ยวเก็บเงินก่อนมันต้องใช้เงินประมาณ200,000 กว่าบาททำเป็นห้อง เป็นห้องกระจกให้เขาเลยนะครับ นี่นะครับแอร์ไฟฟ้าใครอยากจะเอาไปติดรถสไลด์เวลาไปนอนไปจอดนอนนะครับก็ติดต่อมาได้ต่อไม่ยากนะ ก็ เนี่ย ตั้งแท่นขึ้นมารถสไลด์นะอย่าไปแปะอยู่ตรงหัวแล้วมันฉีก ตั้งแท่นขึ้นมา หาวิธีตั้งข้างล่างก็ได้นี่ปกติผมว่าจะตั้งตรงนี้ ทีแรกอะแต่มันมีท่อไอเสียขึ้นตรงนี้มันเลยนี่ ก็เลยเอาออกท่อไอเสียนอนลงข้างล่าง แต่ทีนี้ตรงนี้โล่งโจ้งเลยถ้าตอนนั้นนะติดตรงนี้ได้ แต่อาจจะเสี่ยงโดนน้ำโดนอะไรหน่อยแต่มันก็ติดได้อะตรงเนี้ย นะครับ ติดแล้วก็เจาะหัวสักนิดนึงครับเจาะใต้ตรงนี้ เจาะไปปุ๊บแล้วก็เราก็ติดตั้งตรงไหนก็ได้ในเก๋ง ใช้ได้ดีนะครับทุกคน เปิดปุ๊บก็เย็นปั๊บนะครับนี่แล้วเปิดให้ดู เปิดปุ๊บก็ทำงานได้เลย เราจะเปิดพัดลมเร่งขึ้น นี่ เร่งขึ้นได้ตามสั่งเลยโอ้เย็นเลยทันที เย็นเลยทันทีนะ ตอนนี้อุณหภูมิ23นะครับเดี๋ยวมันจะลดลงเรื่อยๆครับ นะลดลงเรื่อยๆนะครับ มันจะลดลงไปอยู่ที่15ที่เราตั้งเอาไว้นะครับอ่ะปิดเอาไว้ก่อน ปิดเอาไว้เลย ติดตั้งเองครับ อันนี้พัดลมนี้มันเดี๋ยวมันก็ตัด มันระบายความร้อนออกจากระบบก่อนมันถึงจะตัด เพื่อรักษาคอมแอร์นะครับ ถ้าไม่ระบายออกมันก็น้ำยามันก็จะร้อนครับ ตัด ต่อระบบก็ต่อเองได้ครับมันจะมีสาย2เส้นนะครับเส้นนี้ก็คือ สายเส้นเล็ก ก็เข้ากับหัวเล็กใหญ่ก็ไปเข้ากับหัวใหญ่แค่นั้นเองไม่มีสับสนนะครับไม่มีว่า จะไปต่อยังไงทำยังไงสายแบตเตอรี่ก็แค่2เส้นเดี๋ยวผมพาไปดูนี่ มันวิ่งไปทางนู้นอ่ะ ของผมใช้ไดชาร์จแยกนะครับ ไดชาร์จแยกเป็น12โวลต์ เพราะว่าที่ผมแยกหลายคนอาจจะไม่อยากแยกเพราะว่ามันใช้จ่ายเยอะเพราะทั้งไดชาร์จ ค่าใช้จ่ายมันเยอะนะครับนี่ ก็แค่2เส้นเอง บวก เนี่ยบวกแล้วก็ลบแค่นั้นเอง ส่วนอันนี้ก็ต่อเข้าไปไดชาร์จนะครับ อันนี้ก็สายกาว อันนี้ก็สายวิ่งเข้าไปไดชาร์จแค่นั้นเอง มีฟิวให้ด้วย นะครับมาจาก แอร์ไฟฟ้า ก็แดงก็บวกดำก็ลบอย่าต่อผิดนะครับแผงไหมนะ ผมก็ใช้หม้อแบตลูก120 N200 นะครับ ตั้งตรงนี้ ก็ได้ประมาณ3ชั่วโมงไปแต่ถ้าเป็นแบตใหม่น่าจะได้ 4-5 ชั่วโมง อันนี้เป็นแบตมือสองนะครับลูกหนึ่งประมาณ 2,000 กว่าบาท 2,500 นะครับ พอหมดเสื่อมแล้วก็เราก็ไปเปลี่ยนอีก <laughs> ผมพยายามหาแบตลิเธียมแบตแห้งที่มันลูกใหญ่ๆเงี้ย มือสอง นะครับต้องไปหาซื้อแบบกับรถเครื่องเสียงรถบัสที่เขามี 6-7 ลูกเขายกทีเดียวอ่ะ ถึงจะดี อย่างนั้นจะอยู่ได้นานนะครับ ก็นี่ครับเดี๋ยวให้ดูไดชาร์จนะไดชาร์จ โอ้ไม่พูดเรื่องไฟเลย ไฟก็รีวิวแค่นั้นแหละเดี๋ยวใช้งานเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีก นี่ครับไดชาร์จ 12 โวลต์นะครับอีกลูกติดรถก็อยู่อีกฝั่งนึง ให้ดู พี่เก่งติดตั้งให้เป็นไดชาร์จนิสสันมัดนะครับเขาบอกว่าไดนิสสันมัดเนี่ยมันชาร์จแรง เพราะว่าในระบบนิสสันมัดจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า เขาต้องการใช้เป็นไฟชาร์จเร็วอยู่แล้วครับนิสสันมัด ขอบคุณพี่เก่งมากนะครับติดตั้งมาให้ ครับนิสสันมัด ก็ติดตั้งไม่ได้ขวางอะไรเลยอยู่ตำแหน่งเดียวกันปุ๊บนี่อันเดิม เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นอันเดิมก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ใครที่อยากจะติดตั้งก็ทำเหมือนผมได้แต่ว่ามันค่าใช้จ่ายเยอะ เราซื้อ 24 โวลต์ก็คือจบนะครับเปลี่ยนแค่แบตเตอรี่ใหม่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ ให้มันชัวร์จริงๆโอ้นี่ ครับไดชาร์จ เดิมๆติดรถก็อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นหม้อแบตที่ใช้ในรถนะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับ เวลาเราใช้จนหมดอ่ะมันจะขึ้น error -5นะครับ แล้วก็แค่สตาร์ทชาร์จแค่นั้นแหละมันไม่ดึงเท่ากับคอมแอร์ด้วยซ้ำนะ อย่างที่ผมไปแห่เขาจ้างไปแห่งานลอยกระทง ผมก็ใช้แอร์ไฟฟ้า run เครื่องไปแล้วก็ เปิดแอร์ไฟฟ้าไปให้มันชาร์จเข้า นะครับ ก็ ธรรมดานะ ถือว่าโอเคผมชอบมากแอร์ไฟฟ้า ไฟก็จะเอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเอาไป ให้ช่างเจให้ช่างอาร์มติดตั้งให้ ร้านเลดให้เขาทำขาให้ จะติดราวไฟตรงนี้ตรงนี้ หรือว่าจะติดแค่ ทำขวางไปอย่างนั้นแล้วก็ส่องลงข้างล่าง ผมมี ความคิดอยู่สองอย่างถ้าเกิดว่า เราใช้อย่างเงี้ย สวิงไปสวิงมาเราก็ใช้ได้ทั้งหน้าทั้งหลังเวลาเราวิ่งเข้าป่าเข้าอะไรเราก็สวิงมาใช้ข้างหน้ายิงไป แต่ถ้าเรา ติดตายเลยก็คือมันต้องซื้อสองตัวมันก็แพงไปอีก แต่ถ้าเราทำขาสวิงฟึบไปทางนี้ก็หมุนไปทางนี้ใช้ แล้วก็เวลาจะใช้ข้างหลังก็สวิงฟึบกลับมาแล้วก็ อย่างเงี้ยใช้มันก็จะใช้ได้สองทางในหลอดเดียว นะ มันอยู่ที่ไอเดียแต่ละคน นะครับว่าจะใช้ยังไง นี่ พอเวลาเรา ไม่ใช้แล้วก็คว่ำหน้ามันลง ไม่ให้มันโดนแสงแดดนะครับเดี๋ยวมันจะซีด มันเป็นพลาสติกอ่ะเนี่ยเหลืองแน่นอนเลยเนี่ย โอเคครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ